สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะลีมีของจะมา รีวิวให้เพื่อนๆดู อของชิ้นนี้ลีบ่นอยากได้มานานแล้วบ่นกับแฟนว่าอยากได้มานานแล้ว แต่ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วลีไปซื้ออไปที่ร้านเนี่ยก็ตั้งใจจะไปเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ ลีก็เลยตัดสินใจเครื่องสองเครื่องนี้ว่าจะเอาอะไรถ้าซื้อพร้อมกันมันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงลีก็เลยเลือกที่จะเอาเครื่องคอมใหม่ส่วนไอ้ตัวเนี้ยกลับมาบ้านลีก็บ่นๆนะว่าอยากได้อะไรเงี้ยแต่แฟนเนี่ยไปแอบซื้อนะคะแฟนไปแอบซื้อสั่งมาแล้วก็ไม่บอกลีแล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อนเนี้ยไปรษณีย์มาส่งที่หน้าบ้าน แฟนก็บอกลีว่า มีพัสดุวางอยู่หน้าบ้านนะให้ออกไปดูซิกล่องใหญ่ๆไม่รู้ไปไปดูซิว่าอะไรอะไรเงี้ยลีก็วิ่งออกไปเลยแฟนอ่ะรู้แล้วล่ะ แฟนได้รับข้อความแล้วว่าของมาส่งอย่างนี้อย่างนี้นะวันไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ลีก็เลยวิ่งออกไปดูโอ้ ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณคุณสามีค่ะ เครื่องนี้ฝันไว้นานแล้วค่ะดูที่เขารีวิวทาง YouTube เนี่ยโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้นะคะก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปแกะกล่องดูว่าจะเป็นยังไงลียังไม่ได้แกะนะคะเพราะกล่องค่อนข้างใหญ่นิดนึงจะแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วก็ ก็มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ ตะดา โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆมาแล้ว โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะอาจจะมีแล้วด้วย อาจจะเคยใช้กันแล้วด้วยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นไม่แน่ใจว่ารุ่นล่าสุดหรือเปล่านะคะก็คือรุ่นพรีเมียม นะคะ เพราะว่าลีอะเวลาลีชอบทำกับข้าวก็คือทอดทอดอะไรอย่างเงี้ยพวกทอดแล้วจะใช้น้ำมันเยอะเฟรนช์ฟรายพวกปลาไก่เงี้ยน้ำมันมันก็กระเด็นแล้วก็ น้ำมันเยอะนะ ก็เลยดูทาง YouTube ทั่วๆไปดูโฆษณาชิ้นเนี้ยเขาบอกว่าดีลีก็เลยจะลองดูนะคะลองดูว่าว่าจะดีอย่างที่ที่ที่เขาโฆษณาหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะมีด กล่องหนักมากเลยค่ะแล้วก็ใหญ่ด้วย แพ็คอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มีคู่มือให้ด้วยนะคะ แผ่นนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูคู่มือ วิธีการใช้นะคะ โอ้ย ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ยเยอะเยอะ โอ้ย ลีต้องยกไปไว้ที่พื้นก่อนนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย ทะแดน โอ้โห โอ้ย เพื่อนๆคะดูซิ ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ What? ลีดูจากใน เอ่อโฆษณาไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ หนักด้วยค่ะ อืม อืม ค่ะ ต้องลอกตรงนี้ออกนะคะ เปิดยังไงเนี่ย อุ้ย ด้าน เวลาเปิดนะคะ เพื่อนต้องกดตรงนี้ลงนะคะ กด กดตรงนี้ลงแล้วก็เปิดออกมา โอ้โห โอ้ย ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ขยับไปไกลๆนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ก็คือยกขึ้น นะ นี่ค่ะ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ลีคิดว่าตรงนี้ อืม อ๋อ ตรงนี้ก็คือคงเป็นพัดตัวหมุน แล้วก็ตัวนี้ก็จะถอดออก ถอดออกจากตรงนี้ อืม เดี๋ยวลีต้องอ่านคู่มือก่อนค่ะว่าเป็นยังไง ตัวนี้ก็คง อืม ย่างๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลีต้องอ่านคู่มือนะคะ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลื่อนนะคะ เลื่อนออก เลื่อนนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออก เลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มปรับนะคะ อุณหภูมิ ทอดไก่ใช้กี่นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงซะอาทิตย์หน้า อ่า ไม่ใช่อาทิตย์หน้าค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้า ลีจะมารีวิว การทำให้ดูนะคะ ว่า ว่า ว่าทำยังไง ตรงนี้ก็จะเป็น สายนะคะ สายไฟให้นะ แล้วก็ที่เก็บไฟ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ หนักมาก สมราคาเลยค่ะ โอ้ ขอบคุณคุณสามี ต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งทอดน้ำมัน กระเด็นแล้วค่ะ แล้วก็มันจะช่วย ลดไขมันด้วยนะคะ นะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มารีวิวให้ดู ดีใจมากเลยนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าลีจะมารีวิวการทำอาหารให้ดูว่า ว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง แล้วก็ คุณภาพจะเป็น คุณภาพจะ ดีอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามามาเจอกันนะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ จะไปอ่านคู่มือว่าว่าใช้ยังไงนะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย